สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะเอารถ อาร์ ซี มาดึงกันครับ อ่ะ มีดันกันด้วยครับ สรุปก็มีทั้งดึงทั้งดันนะครับ เดี๋ยวเรามาดึงแล้วก็ดันกันครับ ไป พร้อมแล้วครับ ฝ่ายน้ำเงิน MN เจ็ดแปด เจอกับฝ่ายแดงครับ C ห้าสิบสี่ ไป ลุย ไปอย่างไวเลยครับ MN เจ็ดแปด ชนะไปก่อนครับ กลับข้างแล้วครับ รอบที่สอง ลุย เรียบร้อยครับ สองยก MN เจ็ดแปด น็อก C ห้าสิบสี่ ไปแล้วครับ ยังมีให้แก้ตัวครับ ทีนี้เรามาดันกันบ้างครับ ไป ลุย
Oh no!
ขอลองอีกรอบครับ ไม่ได้ครับ หน้ามันไม่เรียบครับ พอชนกันปุ๊บเนี่ยมันเสยขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเอา cable tie รัดไว้แบบนี้เลยครับ รับรองอยู่แน่ รอบที่หนึ่ง ลุย แม่เกือบไปเหมือนกันนะครับ C ห้าสิบสี่ ดันได้เลยครับช่วงแรก แต่ก็ไม่รอดครับ สู้แรง MN เจ็ดแปด ไม่ได้ครับ โอกาสสุดท้ายครับ C ห้าสิบสี่ จะทำได้หรือไม่ครับ ใจเย็นครับ แยกแยกกันก่อน แม่เกมมันเดือดจริงๆครับ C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  ห้าสิบสี่ ไม่ยอมจริงๆครับ สู้ตาย ไปครับ จัดไปอีกรอบจะเป็นยังไง ไป ก็สรุปว่า MN เจ็ดแปด ชนะไปขาดลอยครับ สี่ต่อศูนย์